สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วย วันนี้ผมจะมาเริ่มต้นใหม่กันนะ เริ่มต้นใหม่แบบว่าสุดๆเลย นะฮะ เราก็อยู่กับเกม S Fresh 2 นั่นเอง วันนี้เราเนี่ยก็มาเริ่มต้นใหม่สุดๆเลย ก็ไม่รู้ทำไมนะ มันอยากเริ่มเข้าใจไหม ว่าไปนะ เดี๋ยวผมจะหาจ้างทหารก่อนแล้วกันนะผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนอาชีพก็เป็น ร้านค้าดีไหมเนี่ย ผมอยากเปิดร้านค้ามากเลยตอนนี้ เนี่ยผมน่าจะแบบเปิดร้านไก่นะ จะได้แบบ มีตังเงินทุนแบบสร้างกองทัพก่อน ผมจะใช้กลยุทธ์นี้ละกัน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไป ทุกคนนะตอนนี้ผมก็สามารถที่ ครับ ทุกคนนะผมก็สามารถที่จะเปิดร้านธุรกิจร้านไก่ได้แล้วตอนนี้ผมต้องไปหาไก่เพิ่มอีกกี่ตัววะ แป๊บขอดูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวฮะ เราจะไปหากันเลยนะ โดยการเสียเวลาผมก็จะตัดคลิปไปเรื่อยๆโอเคตอนนี้ผมก็สามารถหาไก่ได้ประมาณ8ตัวแล้วแหละ เฮ้ เราจะได้เปิดร้านแรกของ เมืองนะฮะตอนนี้ก็ได้ไก่มาแล้ว ผมว่าปิดก่อนให้แบบไก่แพร่พันธุ์เยอะๆแล้วก็ค่อยไปขายได้ตังค์เยอะๆนะ ส่วนนี้ก็จะต้องการเหมือนเดิมนั่นแหละ ส่วนร้านวัวเนี่ยมันจะแพงหน่อยนะ คือแบบว่า หมูวัวไงมันคือต้องการระดมทุนตอนนี้ผมก็เหลือแค่400แล้ว ระดมทุนไปเยอะอ่ะเปิดอะไรแล้วกัน ร้อนเงินร้อนเงินเข้าใจไหม ผมว่านะถ้าภาษีมาปุ๊บนี่เงินผมหายหมดเลยนะเนี่ย ผมต้องแบบเอาทหารก่อน เดี๋ยวหาจ้างทหารสปาร์ตาแป๊บ ทหารฝึกหัดก่อน ทหาร tier หนึ่งนะผมเรียกว่าทหารชาวบ้านหรือ tier หนึ่งนั่นเอง ก็จะถูกๆหน่อยนะถ้าจ้างหมู่บ้านแถวป้อมปราการก็มีนะ แต่ถ้าแบบจ้างแบบทหารเราจ้างเลยมันจะแพงมากมันจะเพิ่มเป็น10 บาท ใช่ฮะมันจะเพิ่มเป็น10 บาท โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกองกำลังพิทักษ์ชุมชน <laughs> กับกำลังพิทักษ์ชุมชนเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วกัน ทุกคนฮะตอนนี้กำลังของผมก็พร้อมแล้วที่จะแม่เจ้าโหแม่ง41เลยเหรอ หรือตั้งโยยอ จะไหวไหมกู แถมทหารกูก็เป็นทหารฝึกหัดซะด้วย ออกก่อนออกไปออกไปสิออกไปเออนั่นแหละ รู้ไหมฮะว่ามันบั๊กตรงที่ว่า นี่แค่นี้ก็เป็นศัตรูได้ละไป อาธนู โอเคผมรู้สึกว่าผมจะมีการตกอัพเวลตกปลามาด้วยนะเนี่ย ผมอัพเวลตกปลามาด้วยเผื่อไง แล้วมันก็ได้เวลาที่ผมจะตกปลาแล้ว ปลาแถวตรงนี้เลยแหละ ตรงไหนวะ อ้าวเวลไม่ถึง ต้องเวลถึงก่อนนะ ให้ตายเถอะว่าแต่เฮล เวลของผมมันต้องถึงเท่าไหร่นะ ให้ตายเถอะ แล้วผมเอาเวลอะไรมาอีกเนี่ย ผมน่าจะเอาเวลล่าสัตว์มาด้วยนะ เดี๋ยวหาโจรถอยๆไว้ป่าเอ้ยวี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 มันนี่ก่อนวีวีวีไม่ได้วี หาโจร กากากสู้ดีกว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะแตะเต้าให้เป็นคู่ค้าแบบ คู่ค้าสินค้าอะไรโหดๆนะ มันจะช่วยเราได้ดีมาก บอกเลยว่า ไม่มีการตัดต่อใดๆ อยู่เป็นการตัดคลิปนี่แหละโหนี่มาถึงโปแลนด์เลยเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ บอกเลยว่าเยอรมันช่วงเนี้ยอ่อนแอมากส่วน โรมันกับฝรั่งเศสอังกฤษกับกบฏเนี่ยกบฏก็คือสีน้ำตาลนะฮะ ส่วนไอ้สีเทาๆเนี่ยก็จะเรียกง่ายๆว่าคนเถื่อนนะ ก็เพราะอยู่ในภูมิภาคมันไม่มีไง ผมไปดูในแผนที่ส่วนนี้ก็คือนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์นะฮะสีแดงก็คือรัสเซีย สีไข่ๆเนี่ยก็คือ มองโกส่วนสีเหลืองเนี่ย จักรวรรดิอะไรว่า ลืมละ จะคล้ายๆโรมนะแต่มันไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ ออตโตมันมันจะเป็นอันนี้เว้ยเนี่ยสีม่วงเนี่ย ส่วนจีนญี่ปุ่น เดี๋ยว ทำไมเขาไม่สร้างประเทศไทย เอ้ยนายขาดบางอย่างนะหนู กับเกาหลี ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้แหละประเทศ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไง เฮ้ยเยอรมันไปตรงนี้เลยเหรอ บอกเลยว่า easy โอเคเดี๋ยวผมจะหาศัตรูก่อนแล้วกันนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เจอศัตรูไม่นานแล้วและมีโปแลนด์มาสนับสนุนนะฮะบอกเลยว่าทหารม้าโปแลนด์เนี่ยโหดมาก แต่ก็ไม่เท่ากับฝรั่งเศสนะ เหมือนพี่เขาพูดไว้นะสีชมพูไม่โคตรโหด อาณาจักรใหญ่ ถ้าผมเป็นพ่อค้าแบบรวยๆแล้วเนี่ย ผมจะแต่งเต้ากลายเป็นทหารรับใช้รัฐของคนอื่นนะ ถ้ารัฐไหนใหญ่ผมก็จะอยู่นั่นแหละคือภารกิจมันจะเยอะไงแต่ผมก็ต้องแบบมีทหารเวลสูงๆอ่ะเพื่อแบบเอาตัวรอดใช่ไหมล่ะ มา เพื่อผมจะอัพเวลไปด้วยเนี่ยผมจะใช้นี่เลย ดี และข้าพเจ้าก็ไม่ได้ของ ได้ตังเพิ่มกับเฉลย เอาเฉลยอะไร เฮ้ยเอาเฉลยเข้ากองทัพดีไหม มันจะเสียค่าชื่อเสียงนะสิ เอาไปขายดีกว่าดีแล้ว ได้แค่หนึ่งคน เพราะข้าพเจ้าเนี่ยโหกากโคตรๆเลยทหารเนี่ย เฮ้ย เวล up อีกแล้วเหรอกูยังไม่มีแต่นี่ up เร็วจริงๆเลยนะสปาร์ต้าเนี่ย จะเรียกง่ายๆมันก็รู้มันแหละ เคยมีคนมาถามผมว่ามันซ่อมของไงนะฮะ ก็ต้องเปิดโรงงานซ่อมของหรืออะไรนี่แหละ หรือไม่ก็ ซื้อเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยว เห็นปะ เอ้า มันจะมีที่ตีเหล็กอะฮะใช่แล้ว ที่ โรมันมี โรมันก็คือสปาร์ตานั่นแหละ เนี่ยภูมิภาคเนี้ยผมจำได้เลยมันคือโรมันมันคือโรมัน แล้วผมชอบบางอย่างนะกับสปาร์ตา หรือโรมันเนี่ยแหละ ก็คือ มันผูกมิตรกับฝรั่งเศสฮะพอผมเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันประกาศสงครามกันเองและยึดอำนาจกันเอง ปรากฏว่า โรมันชนะฮะฝรั่งเศสพ่ายยับเลยกันทีเดียว เนี่ยฝรั่งเศสก็คือแบบประเทศไปอยู่แถวรัสเซียตรงนี้แล้วอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยนั่นแหละ ไม่รู้ไปอยู่ได้ไงหรือว่าทำสงครามกับรัสเซียอยู่นั่นเองนะ มันก็อาจจะเป็นได้นะทุกคน ที่ฝรั่งเศสเนี่ย จะโดนหักหลังหรือ ถูกยึดประเทศไป เฮ้ย What the hell มาสิพ่อหนุ่มตามฉันมา และนายจะพบกับความโชคร้าย เฮ้ย เฮ้ยยังต้องเจอด่านด้วยยังไงโอ้ยเต็มเลย อะไรตอนนี้ นี่คืออากาศของข้าเจ้า นี่แหละ ตอนนี้แหละ ไอ้300กูไม่ได้ของแน่ๆ ได้ของแต่ก็ได้อัพด้วยนะ ก็ได้ตังค์เพิ่มมาประมาณ 1,000 ไม่ดีได้ตังค์เพิ่มมา267 บาท อย่างน้อยก็มีตังค์อัพลูกน้อง อัพลูกน้องเนี่ยอัพอันละ5 บาท อันนี้15นะ เดี๋ยวผมอัพเร็วกว่ากาก่อนเลยอย่างเช่นโรมันเนี่ย ผมขอเป็นรถก่อนนะ ต้องหอกก่อน แล้วก็ธนู แล้วก็ดาบ ส่วนนี้ทหารของเยอรมันเนี่ย ก็ธนูไปซะ ทั้งหมดเลย อันนี้โอ้โหอาวุยธนูมาเอาหมดเลย ให้เลย เสียตังค์ไปมา200กว่า หรือ300วะ น่าจะ300แหละมั้ง เออ น่าจะ300ตอนนี้รายได้เป็นไงบ้างแล้ว ที่เมืองโรม กรุงโรมเนี่ย ยิ่งใหญ่ไหม โอ้โหถ้าเราเอาไอเนี่ยขายได้เป็นพันเลยนะ ตรงเนี้ย อุ้ย นี่ฮะ ส่วนนี้เราก็สามารถเอาซื้ออาหารมาตุนเพิ่มได้ฮะ อย่างเช่นข้าวเนี่ย ผมต้องไปซื้อตุนนะ เมล็ดข้าวเนี่ยผมสามารถซื้อแล้วมาบริจาคให้กับร้านตัวเองได้ ไม่เดี๋ยวเขาไม่ได้เรียกบริจาคดิ เนี่ย อย่างเช่นข้าวอะไรพวกเนี้ย หรืออาหารเนี่ย ตอนนี้ผมเล่นโหมด normal สุดๆแล้ว ก็คือง่ายแม่งโคตรง่ายยิ่งกว่าง่ายซะอีก ตังค์ไม่พอใช่แล้ว ตังค์ไม่พอครับ ลืมดูรุ่นราคาเท่าไหร่เนี่ย พระเจ้า <laughs> ลืมดูซะงั้น เอาไปทั้งหมด ได้ เฮ้ยผมอยากเปิดร้านวัวจังเลยอะจะได้เล่นเนื้ออะไรมั่งเปิดร้านไก่มันจะขาดทุนนะ รายได้มันไม่ น้อยไม่น้อยเท่าไหร่นะ ส่วนทุนที่เราหาไม่ค่อยได้ก็คือมาจากทหารที่เราจ้างมา ผมต้องใช้เวลาในการรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวผม แค่นี้ก่อนนะ โอเคทุกคนคือตอนนี้เราจนมุมนะฮะ โดนโจรที่เยอะกว่า ซุ่มตี เฮ้ยนายอยู่ตรงนี้นะเป็นตัวล่อให้ฉัน ว่าใครอยู่ตรงนี้แหละ ไปไหน ถ้าป่าเยอะถ้าต้นไม้เยอะกว่านี้มันจะดูเหมือนป่า หลบบ้างก็ดีนะเพื่อน ขอดูหน่อยสิ ธนูหรืออะไรวะเฮ้ยเพื่อนไปก่อนเลย ไปเลยจัดการให้มันรู้ให้มันเราไม่มันรู้ไปว่าเราเก่งขนาดไหน3 ต่อ 5มันจะแพ้ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ โอ้ย เลือกข้าพเจ้าเยอะนะจะบอกให้แล้วก็ไม่โดนด้วย โดนม้าคนอื่นแทนทั้งนั้น เยี่ยม เอาตกปลาก่อน ต้องการที่จะตกปลาเพื่อเอาปลาไปขายได้เงินนะ ส่วนอันนี้ก็ โดนเป้าขึ้น เออ เออ เออข้าพเจ้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเลือกไก่เลือกไก่ แล้วก็ ให้แม่นขึ้นแล้วกัน รู้สึกว่าเนี่ย ผมจะไม่แม่นเลย แล้วก็ค่าของอะไรนี้ให้ ชนะแบบไม่มีลูกน้องแค่นั้นแหละ เอ้หมด โอ้ย เรียบ ก็คนของเราก็ตายไปหนึ่ง บาดเจ็บหนึ่ง ผ่านมาก็ตายอ่ะ นั่นแหละตามระเบียบนะฮะ ก็ได้ธนูมา เอาไว้ล่าสัตว์ดีกว่า แต่ ก็ราคาเท่ากันนี่หว่าเฮ้ย ตั้ง40 บาทเลย อ่ะอัพไป ความหวังของ เอ้า พระเจ้าเผลอกดซะงั้นนะ ไป ทุกคนฮะผมโดนโจรดักปล้น จะไม่รู้ว่าดักปล้นหรือเปล่าเพราะมันมากัน5 คนนะ แล้วดูเวลมันดิ มันเยอะมากเลยอะผมต้องจัดการกับหัวหน้ามันก่อนมันแข็งแกร่ง สู้กันในเรือซะด้วยแถมเราก็เยอะกว่าเราไม่ต้องที่จะกลัวแพ้เราลุมมันเลยอะ ลุมยำตีนมัน ให้มันรู้ไปว่าใครใหญ่เท่านี้นะ มาเลย เดี๋ยว3 ลุม 2เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ คิดว่ามาน้อยแล้วเปรี้ยวเหรออะคิดว่ามาน้อยแล้วเปรี้ยวเหรอ อะ ไอ้นี่อีกคนโอ้โหไม่โดน ว้าวเหรอ ว้าวเหรอ จัดการ เอา ฆ่ากูน้องฆ่าลูกน้องกูเหรอ ฆ่าลูกน้องกูเหรอ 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 ต้องเจอกับหัวหน้าที่ แข็งแกร่ง ไม่เจอไม่รู้ใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวก่อนเอาเวลกัน แล้วก็เอาเวลด้านตกปลา ตกปลา ต้องตกปลาเยอะเข้าใจไหมปะโท ทุกคนนะครับผมมีอะไรจะบอก ผมโดนโจรผมโดนปล้นจี้แล้วก็ โดนนี่ด้วย โดนมา2 รอบแล้วก็มาเกิดที่รัสเซียไม่รู้ทำไมนะ มาเกิดที่รัสเซียเฉยเลยนะท่านผู้ชม ความธรรมดาของเกมนี้มันก็คือการตายแล้วมาเกิดที่รัสเซีย โอ้พระเจ้าเกิดที่รัสเซีย ผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเกิดที่รัสเซียต้องไปเกิดที่แสนไกลขนาดนั้นด้วยนะ ทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้ว สถานที่นี้มันก็คือร้านค้านั่นเอง ตอนนี้ร้านค้าของผมก็เป็นไปด้วยดีนะ จักรวรรดิที่ 18 มันก็ดีมาก บอกเลยว่าทุนมันก็ดีนะ ถ้าเอาไก่กับไข่พวกนี้ไปขาย แต่อาหารมันก็เริ่มหมดแล้ว ต้องแลกมาด้วย ผมต้องแบบเติมตลอดเลย คือต้องเติมนะเว้ย ไม่เติมก็คือมันไม่ได้ มาแล้ว เพลงมาอีกแล้ว